สวัสดีครับ วันพุธที่ 2 ตุลา67 นะครับ เรื่องของ Geographic Risk ก็คือสงครามอ่าวเปอร์เซียครับที่จะเริ่มต้นแล้ว เพราะอิหร่านไม่ทนที่จะยิง missile ใส่อิสราเอลที่กรุงเทลอาวิฟหรือแม้แต่ท่าเรือ สิ่งที่คุณหวั่นวิตกก็คืออเมริกายัง support จะเกิดสงครามต่อไปขั้นรุนแรงหรือไม่อยู่ที่ โจไบเดนแหละครับ จะสามารถหยุดยั้งอิสราเอลอย่างไร เพราะอิสราเอลเบนจามินฮูนะครับเขาอยู่ได้ด้วยการก่อสงครามเท่านั้นเองกับฮามาสแล้วก็มาด้วยฮิซบอลเลาะห์แม้แต่รัฐมนตรีกลาโหมเช่นเดียวกันที่พรรคฝ่ายค้านรวมกันนั้น เป็นรัฐบาลเฉพาะกาลนั้น นี่จะอยู่ยาวนานได้แค่ไหน จะเกิดสงครามใหญ่โตและมีการฆ่าล้างเผ่าพันธุ์มากยิ่งขึ้นทั้งในเลบานอนและในปาเลสไตน์ข้อหาฉกรรจ์ในอนาคตของเบนจามินฮูและก็รัฐมนตรีกลาโหม หรือแม้แต่พ่วงประธานาธิบดีโจไบเดนเข้าไปด้วยต้องมีส่วนเกี่ยวข้องตะวันตกอื่นๆนั้นนาโต้ไม่มีใครร่วมด้วย เห็นชัดเจนนะครับ และเหมือนอย่างที่มีคนเขากล่าวไว้ไม่ใช่ผมพูดนะครับ ว่าหนี้สาธารณะของอเมริกา 135% 35 trillion เข้าไป 36 trillion US ดอลลาร์เนี่ยจะใช้เวลาชดใช้อย่างไร สร้างมันอย่างไร มีอย่างเดียวคือก่อสงครามแล้วล้มล้างเป็นศูนย์ นี่คือเหมือนในอดีตสมัยสงครามโลกครั้งที่ 2 เท่านั้นเอง กลับมาดูตรงนี้ดีกว่าครับ macro outlook ชัดเจนแล้วครับ จีนออกมาแล้วโปลิตบูโรทุ่มงบประมาณ1 trillion หยวนที่จะ support อุตสาหกรรม property ไม่ให้ bubble โดยหัวเมืองใหญ่ๆ ลดดอกเบี้ย และกระตุ้นกันซื้อหุ้น ซื้อบ้านหลังที่ 2 ชัดเจนครับทำให้หุ้นของกลุ่ม property jump ขึ้น และ all time high ในรอบ 16 ปีของตลาดหุ้นจีนกลับมาใหม่ เพราะถูกกว่าอเมริกาหลายเท่าตัวนะครับ ของอเมริกาตลาดหุ้นนั้น overbought กันอยู่มากๆทั้งกลุ่มของ Intel Semiconductor Chip AI Nvidia Apple Meta ทุกอย่างแต่ด้วยเม็ดเงินมหาศาลที่ยังมีอยู่ถึง7 trillion US ดอลลาร์และการลดดอกเบี้ยลง เพราะเพื่อไม่ให้เกิด soft landing เกิดขึ้นนั้น มันได้ก่อสัญญาแล้วครับ และ Non-Farm Payroll ที่ประกาศในวันศุกร์นี้ก็คือชัดเจนว่าเศรษฐกิจถดถอยท่ามกลางวิกฤตเงินเฟ้อยังมีอยู่ของอเมริกา เพราะเป็นสิ่งที่ วอร์เรน บัฟเฟตหรือพอร์ตใหญ่ๆ hedge fund เขาระบายหุ้นออกมากำเงินสด 2 ถึง 3 แสนล้านเหรียญนั้นเตรียมที่จะเก็บเมื่อเกิดหุ้น crash ลงมาเหมือนสมัย subprime crisis อย่างที่วอร์เรน บัฟเฟตเบิร์กเชียร์ฮัทเวย์ทำ3แสนล้านเหรียญอยู่ในมือนะครับ รอจังหวะที่จะซื้อหุ้นที่เป้าหมายแล้วก็คือกลุ่ม insurance ถึงแม้น้ำมันขึ้นในชั่วคราวเพราะสงครามตะวันออกกลาง missile ของอิหร่านโจมตีอิสราเอลเกิดขึ้น การเก็งกำไรระยะสั้นของ sector น้ำมันก็เป็นจังหวะระบายหุ้น overweight กลุ่มนี้ออกไปให้กับสู่ neutral นะครับ และพุ่งมาสู่ sector ใหม่ก็อุตสาหกรรม EV แล้วก็ Semiconductor Supply Chain AI ทั้งหมดที่กำลังเติบโตในอนาคต ถึงไม่ต่ำกว่า1 trillion US ดอลลาร์ธุรกิจ AI ธุรกิจ supply chain เหล่านี้ Semiconductor เป็น opportunity สุดท้าย และท่ามกลางวิกฤต เผลอๆในเดือนหน้า เดือนพฤศจิกายน เฟดอาจจะลดดอกเบี้ยอีก 0.5 ก็เป็นได้ในสิ่งที่เกือบ 65-70%วิเคราะห์กันไว้เรียบร้อยแล้วว่า 5 50 basis point อาจจะจำเป็นไม่ใช่ 0.25 เท่านั้นเองสำหรับเฟดที่จะ cut ดอกเบี้ย เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจอันเปราะบางของอเมริกาเริ่มต้นในยุโรปนั้นเรียบร้อยไปแล้วครับ เปราะบางไปหมดเรียบร้อยอุตสาหกรรมล้มระเนระนาดเพราะการที่ over dumping ของจีน เพราะสินค้า Make in China จีนจะกระจายออกในปีหน้าอย่างรุนแรง ส่งออกและต้นทุนที่ถูกกว่าทั้งแบตเตอรี่ลิเธียมไอออน ผลิตรถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมด supply chain ทั้งหมด และแม้แต่ซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์ที่อเมริกากีดกันไม่ให้สินค้าที่เป็นซอฟต์แวร์ฮาร์ดแวร์รถยนต์ EV ของ จีนวิ่งในอเมริกาเด็ดขาด นี่คือกำลังจะออกกฎหมายในอนาคตอีก 2 ปีข้างหน้า กันที่ออก trade war ตั้งแต่ยุคทรัมป์ต่อเนื่องมานี้ สิ่งที่เขาวิเคราะห์แม้แต่คามาลาแฮร์ริสได้หาเสียงก็ยังบอกว่าเป็น tariff ที่การเก็บภาษีเพิ่มขึ้นของทรัมป์นั้น ก่อมลภาวะเศรษฐกิจของอเมริกาให้ถดถอย นี่การกล่าวหาและหาทางชนะในการเลือกตั้งใน เดือนหน้าวันที่ 5 พฤศจิกายนเท่านั้นเองระหว่างคามาลาแฮร์ริสกับโดนัลด์ทรัมป์กลับมาดูกัน globalization เงินลงทุนนะครับ จีนเริ่มต้นและ 16 ปี ที่ซบเซามาเริ่มขยับขึ้นในกลุ่ม Equity ไม่ว่าจะเป็นกลุ่ม Finance เพราะจีนทุ่มงบ1 trillion หยวนนั้นเข้ามาในระบบกระตุ้นเศรษฐกิจ และการค่าใช้จ่ายของภาคอุตสาหกรรม consumption consumer แจกเงินให้กับคนจนจริง ๆ ตั้งแต่สิ้นเดือนพฤ September มาเรียบร้อยเพื่อให้ใช้จ่ายในช่วงหยุดยาว 10 วันของ Golden Week ของภาคจีนอยู่นั้น นี่คือสิ่งที่ดีการท่องเที่ยวจะเกิดขึ้น สายการบินงั้นจะได้มีโอกาสหรือไม่เหมือนกับโบอิ้งนะครับ ที่จะทุ่มงบมหาศาลว่าเป็น 10,000 ล้านเหรียญนั้น ลงทุนในภาคอุตสาหกรรมจีน แล้วจะไปกีดกันการค้าจีนจะเกิดได้ประโยชน์ได้ยังไงครับ นี่คือสิ่งที่เอาแต่ได้ของอเมริกาชัดเจนแล้วครับ จากนี้เป็นต้นไปดูให้ดีนะครับ แทรกแซงรัสเซีย แทรกแซงจีนต่อไป และในอนาคตทำเป็นพันธมิตรที่ดีกับเวียดนามกับอินเดียนั้นก็จะถูก หลอกใช้และเป็น sanction ต่อไปในอีกรอบ 10 ปีข้างหน้าอยู่ดีนะครับ นี่คือมอนิเตอร์ภาคการลงทุนจริง ๆ จัง ๆ ของ Equity ที่จะ short ทองนั้นขึ้นมาเกือบ 2,700 ดอลลาร์ต่อหนึ่งทรอยออยซ์อยู่แล้ว ก็จะมีการถูกเทคโอเวอร์แล้วเข้าสู่ตลาดหุ้นจีนแน่ในอนาคต จากนี้อันใกล้นี้ในไตรมาสที่ 4 จะขึ้นอย่างรุนแรงสำหรับตลาดหุ้นจีน กลุ่ม sector ที่หนีไม่พ้นแล้วครับ กลุ่ม Insurance กลุ่ม Financial Banking และก็กลุ่มอุตสาหกรรมรถยนต์ไฟฟ้า EV และ Supply Chain Semiconductor AI Data Center Cloud Center ที่ทุกอย่างกำลังโถมเข้ามาในประเทศไทย ไทยเป็น base ภาคผลิตอุตสาหกรรมเหล่านี้ ชิป AI ทั้งนั้น Semiconductor แล้วก็อุตสาหกรรม EV รถยนต์ไฟฟ้าที่แข่งขันกันสูงมอนิเตอร์ ไทยก็จะเป็นฐาน support ในการผลิตส่งออกได้ นี่คือโชคดีของสำหรับประเทศไทยนะครับ ส่วนการเมืองของไทยก็ปล่อยให้การฟ้องร้อง จะมีการถูกปลดล็อก ถูกหยุดปฏิบัติหน้าที่หรือไม่สำหรับอุ๊งอิ๊งแพทองธารเหมือนเศรษฐาหรือไม่ในอนาคต และจะมีการยุบพรรคของภูมิใจไทยพรรคพลังประชารัฐก็ผ่านพ้นไปเรียบร้อยแล้วกกตออกมาแล้ว ไม่มีนี่คือภาพมอนิเตอร์ จากนี้เหลือแต่การเมืองเข้มข้นอนาคตต่อไปในอนาคตใน1ปีรอบข้างหน้านี้ ก็เป็นจังหวะนะครับ เก็บสะสมหุ้นให้ดีนะครับ กลุ่ม Financial Banking แล้วก็กลุ่มอุตสาหกรรม รถยนต์ไฟฟ้าทั้งหมดที่เป็น Supply Chain Supplier Semiconductor ยังยืนยันว่าเป็น Opportunity 1แสนล้านของวายุภักษ์2นั้นที่เรื่องรัฐบาลออกมาเป็นแบงก์ซื้อเข้าในระบบพอร์ตเขาสามารถเก็บเป็น reserve ได้ถึง1แสนล้าน แบงก์ใหญ่ ๆ นะครับ แบงก์กรุงเทพ K-Bank SCB กรุงไทย TTB และ Tisco KK ทั้งหมดแหละครับ เก็บอยู่ในวายุภักษ์เป็น long term เป็น support ของเขา และหนีไม่พ้นแล้วก็10ถึง5 20 หุ้นนั้นที่ใหญ่ ๆ ก็คือ Advance ซื้อเข้าไปเพราะ Data Center Cloud Center อยู่ในพอร์ตวายุภักษ์แน่นอน แล้วก็กลุ่ม Banking แล้วก็กลุ่มของพลังงานทดแทนโรงไฟฟ้าทั้งหมดคือ Gulf GPSC B กริมและอุตสาหกรรมชิป supply chain โดยเฉพาะฮาน่าจะเหมือนเนวิเดียในอนาคตปี 2570 ที่จะส่งออกชิปต้มน้ำไปน้ำต่อไปในอนาคตของไทยจะเป็นฐาน base ให้ดี เก็บให้ดีครับ เป็น opportunity ที่กำลังซื้อต่ำกว่า 50 บาทสำหรับฮาน่าหรือ 60 บาท ในขณะนี้เหมือนกับ KCE แล้วแต่ใครจะชอบนะครับ เลือกการลงทุนจากนี้เป็นต้นไปจะ highlight monitor jump ขึ้น 2-3 เท่าในต้นปีหน้าแน่นอนสำหรับฮาน่ายืนยันว่าชัดเจนและเป็นจังหวะ drying off สำหรับ Growth Stock กลุ่มเหล่านี้เลือกให้ดี สิ้นปี 1550 เห็นชัดเจน และปีหน้าเงินที่ไหลบ่าเข้ามาในจีน ตลาดหุ้นจีนจะเป็นตัวดึงดูดและทำให้หุ้นไทยก็ไปด้วย เจอกันแน่นอนในประมาณกลางปีหน้าไม่ต่ำกว่า 1,700 ถึง 1,750 จุด สวัสดีครับ